แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาค 2 มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สุดยอดตำนานนะครับเกเกปื้มได้เรียนรู้จากโรโบ มิลอนเคเกนะครับแบ็กซ้ายคนใหม่ของลิเวอร์พูล ยอมรับนะครับว่ารู้สึกปลื้มที่เรียนรู้สิ่งต่างๆจากแอนดี้โรเบอร์สันรองกัปตันทีมหงส์แดง พร้อมยกย่องนะครับว่าโรโบเป็นตำนานตัวจริงของถิ่นแอนฟิลด์ นับตั้งแต่ย้ายจากบอร์นมัธมาด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะ เกเกก็ยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของลิเวอร์พูลทันทีส่วนโรเบอร์สันโดนกุนซืออาร์เนอ สล็อตลดบทบาทไปเป็นตัวสำรอง แต่ก็ยังคงมีส่วนสำคัญในห้องแต่งตัวของทีมเช่นเดิมขณะเดียวกันครับหลายคนคาดว่าโรเบอร์สันจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดรอบล่าสุด หลังได้รับความสนใจจากแอตแลติโกมาดริดแต่ดาวเตะในวัย 32 ปีนะฮะกลับเลือกที่อยู่ต่อก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล บทบาทดังกล่าวนะครับของโรเบอร์สันเน้นย้ำถึงอิทธิพลที่เขามีต่อทีมและเกเกตก็เปิดเผยว่าเขากำลังเรียนรู้จากหนึ่งในตำนานแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลให้ได้มากที่สุด โดยกล่าวว่าสำหรับผมแล้วการมีคนแบบเขาอยู่ข้างๆเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆและแน่นอนว่าเรากำลังคุยกันอยู่ เขาช่วยเหลือทุกคนไม่ใช่แค่ผม เขาเป็นรองกัปตันทีมและเขาช่วยรักษาบรรยากาศในห้องแต่งตัวได้ดีมากๆสำหรับผมผมรู้สึกเป็นเกียรติที่มีคนแบบนั้นอยู่เคียงข้างผมจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปในปีต่อๆไปเขาจะช่วยผมได้ในเรื่องนั้น ในช่วงออลสตาร์3เกมแรกคาเกตโดนวิจารณ์อย่างหนักถึงฟอร์มการเล่นที่ยังไม่ได้มาตรฐานแต่เกมล่าสุดที่เอาชนะอาร์เซนอล 1-0 นั้นดูเหมือนแข้งในวัย 21 ปีจะเริ่มปรับตัวเข้ากับบทบาทใหม่ได้หลังจากรับมือกับโนนี่มาดูเอเก้ได้อย่างสบายๆคาเกตระบุนะครับว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกมันเหนือกว่าลีกอื่นๆ 2-3 ระดับ คุณจะเห็นความเข้มข้นในเกมกับอาร์เซนอลได้อย่างชัดเจนผมคิดว่าทุกคนคงเหนื่อยหอบกันหลังจากผ่านไป 15 นาทีเพราะเราต้องวิ่งกันตลอดและนี่คือเกมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกและคุณต้องทุ่มเทเต็มที่ในเกมแบบนี้ผมคิดว่าบิ๊กแมตช์ในพรีเมียร์ลีกมันเหนือกว่าลีกอื่นๆคาเกตกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ สุดยอด เก็บเลเวลก่อนโรเจอร์ยันแฮปปี้กับวิลล่าแม้ตกเป็นเป้าหมายหงแดงมอร์แกนโรเจอร์นะครับปีนดาวรุ่งของแอสตันวิลล่ายืนยันว่ายังมีความสุขดีกับพลพรรคสิงห์พยองและยอมรับว่าความไว้วางใจที่โค้ชอูไนเอมรี่มีให้ตนเองนั้นมีความหมายอย่างยิ่ง เมื่อปลายซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโรเจอร์ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลที่กำลังจะมองหาตัวแทนโมเมดซาลาห์ในระยะยาวและมีโอกาสที่หงแดงจะเปิดฉากทาบทามในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลแต่โรเจอร์เปิดเผยว่าความเชื่อมั่นที่เอมรี่มีให้นั้นเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกโดยระบุผ่านทอสปอร์ตสื่อชั้นนำว่ามันมีความหมายทุกอย่างกับผมและในฐานะนักเตะเมื่อคุณรู้สึกว่าเป็นที่ต้องการและเป็นที่รักคุณก็ต้องรู้สึกว่าพวกเขาต้องการให้คุณอยู่ตรงนั้นและอยากให้คุณเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีม มันมีความหมายทุกอย่างสำหรับคุณจริงๆในฐานะนักเตะการมีเสียงชื่นชมจากภายนอกและแฟนๆชื่นชอบคุณนั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่การมีผู้จัดการทีมที่เป็นคนเลือกทีมและสนับสนุนคนนั้นมีความหมายทุกอย่างเขาแค่อยากให้ผมได้เล่นฟุตบอลและแสดงตัวตนออกมาเขารู้ว่าผมคงไม่ได้เล่นได้ถูกต้องหรือสมบูรณ์แบบเสมอไปแต่ถ้าเขาแค่เชื่อใจผมจนถึงจุดที่รู้ว่าผมจะทุ่มเทเต็มที่ถ้ามันไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรเราจะลองอีกครั้งและลงเล่นในเกมต่อไปการมีผู้จัดการทีมคนนี้มันสมบูรณ์แบบและเป็นสิ่งที่ผมต้องการในช่วงเวลานี้ของอาชีพ เอเมรี่ตัดสินใจเลือกโรเจอร์ด้วยตนเองหลังจากศึกษาและวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของแข้งรายนี้ขณะที่ยืนอยู่กับมิดเดิลสโบรและในเดือนมกราคมปี 2024 ดาวเตะในวัย 23 ปีก็ได้ย้ายมาร่วมทีมวิลล่าด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ นับเป็นเวลาที่ไม่ถึง 2 ปีหลังจากการย้ายทีมครั้งนั้นมีการประเมินมูลค่าการซื้อขายของโรเจอร์อยู่ในช่วงระหว่าง 108 ล้านยูโรหรือประมาณ 93.8 ล้านปอนด์ ไปจนถึง 125 ล้านยูโรหรือประมาณ 108.4 ล้านปอนด์เลยทีเดียว นอกจากนี้การพักเบรกทีมชาติรอบล่าสุดโรเจอร์เป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมชาติอังกฤษของกุนซือโทมัสทูเคิลที่จะลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโดยจะพบกับอันดอร่าในวันที่ 6 กันยายนและเซอร์เบียในวันที่ 9 กันยายนสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจมีโอกาสได้ชมฝีเท้าของนักเตะเป้าหมายรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเมื่อแอสตันวิลล่ามีกำหนดจะบุกมาเยือนแอนฟิลด์ในเกมลีกช่วงต้นเดือน พฤศจิกายนนะฮะ เครื่องหมายคำถามตัวโตมามันดานชิลลี่ฟอร์มบูกับทีมชาติสั่นคลอนอนาคตมือสองของหงแดง บทพิสูจน์แรกของจอร์จี้มามันดาชิวิลีนายทวารคนใหม่ของลิเวอร์พูลเริ่มต้นไม่สวยหรูอย่างที่คิด หลังโชว์ฟอร์มดับในเกมรับใช้ทีมชาติจอร์เจียจนเกิดเสียงวิจารณ์หนาหูจากแฟนบอลและสั่นคลอนความเชื่อมั่นก่อนที่ฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกจะเปิดฉากขึ้น เพียงไม่กี่เดือนหลังจากเปิดตัวในฐานะความหวังใหม่ภายใต้ชายคาแอนฟิลด์และถูกวางให้เป็นมือสองรองจากอลิซงเบเกอร์ นายทวารชาวจอร์เจียที่เคยรับการยกย่องจากตำนานอย่างปีเตอร์ชไมเคิลว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกกลับต้องเผชิญกับมรสุมคำถามลูกใหญ่เสียแล้ว ฝันร้ายในเกมทีมชาติ เวทีทีมชาติที่ควรจะเป็นโอกาสโชว์ฝีมือกลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อมามันดาชิลี ลงเฝ้าเสาให้กับจอร์เจียในเกมที่พ่ายตุรกีไปอย่างยับเยิน 3-1 ฟอร์มการเล่นของเขาในนัดดังกล่าวสร้างความผิดหวังอย่างรุนแรงจนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังกระหึ่มในโลกโซเชียล ไหนว่าเก่งนักหนาเสีย3ลูกแบบไม่มีจังหวะเซฟมหัศจรรย์ให้เห็นเลย ถ้าฟอร์มแบบนี้นัดเจอตุรกีบอกได้เลยนะครับว่าค่าตัว 300,000 ยูโรก็ยังแพงจนเกินไป นี่หรือคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกแทบไม่ได้ออกแรงเซฟเลย แม้ลิเวอร์พูลจะให้โอกาสแต่ฟอร์มแบบนี้อาร์เนอ สล็อตจะกล้าไว้ใจได้ยังไงกัน อนาคตที่แขวนบนเส้นด้ายในขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างโคดิกโปและโคเนอร์บาร์ลีต่างก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติของตนเอง ส่วนมามันดาชูรีกับสวนทางอย่างสิ้นเชิง เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูมือสองของลิเวอร์พูลมีโอกาสลงสนามจำกัดอย่างยิ่งโดยจะได้โชว์ฝีมือในเกมฟุตบอลถ้วยหรือเมื่ออลิสงเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นการเริ่มต้นสร้างความเชื่อมั่นด้วยฟอร์มที่น่าผิดหวังเช่นนี้จึงเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง แม้จะอายุเพียง 24 ปีนะครับและยังมีเวลาพัฒนาฝีมืออีกมากแต่การขาดโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องอาจทำให้ฟอร์มของเขาหยุดชะงักได้ นัดชี้ชะตาที่จอร์เจียจะพบกับบัลแกเรียในวันที่ 7 กันยายนนี้อาจกลายเป็นบททดสอบสำคัญหากเขายังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาและสร้างความประทับใจได้โอกาสในการก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้อาจต้องจบลงแทบที่จะในทันที สะเทือนวงการดาวรุ่งแมนยูทนไม่ไหวเอ่ยชื่อแข้งหงแดงรายนี้คือดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีกฮาร์รี่เอ็มสเดนเจมนะครับแข้งดาวรุ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าชี้เป้าไปที่ฟลอเรนเวียต เพชรเม็ดงามของลิเวอร์พูล ว่าคือผู้เล่นดาวรุ่งที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างไร้ข้อกังขา ต่อย้ำความสำเร็จการยกเครื่องทีมครั้งประวัติศาสตร์ของอาร์เนอ สล็อตที่กำลังสร้างหงแดงในยุคใหม่ที่น่าจับตามอง ที่สุดในรอบหลายปี ดาวรุ่งผีแดงยังยอม ฮาร์รี่ เอ็มสเดนเจมเลือกฟลอเรนเวียตเหนือดาวรุ่งชื่อดังคนอื่นๆให้เป็นที่สุดของพรีเมียร์ลีก ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดกับไลซิ่งบรัสเซล ฮาร์รี่ เอ็มสเดนเจม ดาวรุ่งอนาคตไกลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกถามถึงนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในลีกแม้จะมีชื่อของอีธาน เอ็นวาเนรี ซาวิโยหรือไมเซกายเซโดถูกเอ่ยขึ้นมาแต่เขากลับนิ่งเฉยแต่ในทันทีชื่อของฟลอเรนเวียตดังขึ้นมาแข้งผีแดงก็รีบสวนทันควันว่าใช่เลยคนนี้แหละครับ คำชื่นชมจากค่ายคู่ปรับตลอดกาลถือเป็นเครื่องการันตีชั้นดีถึงคุณภาพของเวียตและสะท้อนถึงความสามารถและความสำเร็จของลิเวอร์พูลในการลงทุนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ปฏิบัติการสร้างหงส์แดงยุคใหม่ภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตลิเวอร์พูลได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วตลาดนักเตะโดยงบประมาณกว่า 400 ล้านปอนด์เป้าหมายยังไม่ใช่แค่การป้องกันแชมป์แต่คือการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่เพื่อสร้างอาณาจักรแห่งอนาคต สโมสรได้ตัดสินใจครั้งสำคัญในการปล่อยผู้เล่นตัวหลักอย่างลุยดิอาร์ตและดาร์วิน นูเญซออกไปเพื่อเปิดทางให้กับการมาถึงของดาวยิงรุ่นใหม่อย่างอเล็กซานเดอร์ อิซักและฮูโก เอกิติเก้การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ค่าเฉลี่ยอายุของทีมลิเวอร์พูลลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือการปล่อยยืมคอนตาน ซามิกาสและดึงตัวมิลอส เคอร์เกสแบ็กซ้ายในวัย 21 ปีเข้ามาแทนที่ซึ่งแสดงถึงวิสัยทัศน์ของสล็อตที่พร้อมจะให้โอกาสดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงแม้อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวก็ตาม แม้จะเร็วเกินไปที่จะตัดสินว่าการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์นี้จะสำเร็จหรือไม่แต่การยอมรับจากปากของดาวรุ่งคู่แข่งก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินมาถูกทางและนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสรก็เป็นไปได้ ชนะรวด3นัดยังไม่พอคาร่าชี้จุดบอลหงแดงให้เกรด B บวกพร้อมตั้งคำถามถึงฟอร์มจ่าฝูง เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับอดีตประกันหลังสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลออกมาประเมินผลงานอดีตทีมรักในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างน่าขบคิดแม้หงแดงจะเก็บชัยชนะ3นัดรวด มี9คะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงแต่ในสายตาของเขาผลงานโดยรวมยังสอบผ่านแค่ในระดับ B บวกเท่านั้นนะครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Sky Sports นะฮะโดยชี้เห็นถึงช่องว่างระหว่างผลการแข่งขันกับฟอร์มการเล่นที่แท้จริง ลิเวอร์พูลผมให้ B บวกครับเจมี่ คาร์ราเกอร์ยืนยัน ผลลัพธ์มันยอดเยี่ยมที่สุดแล้วแต่ฟอร์มการเล่นยังไม่ถึงจุดนั้น มันยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นอีกมาก มุมมองของเขาตอกย้ำว่าแม้ทีมจะเดินหน้าเก็บ3แต้มได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของทีมเป็นแชมป์แต่ประสิทธิภาพและรายละเอียดของเกมยังไม่เฉียบคมพอที่จะได้รับเกรด A ในเวลานี้โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากการลงทุนมหาศาลกว่า 400 ล้านปอนด์และขุมกำลังที่อุดมไปด้วยแข้งระดับท็อปนี่จึงเป็นเหมือนกับการบ้านชิ้นใหญ่ที่อาร์เนอ สล็อต และลูกทีมต้องรีบแก้ไขเพื่อรักษามาตรฐานในการเล่นสูงพอที่จะไปถึงเป้าหมายแชมป์ในท้ายที่สุดนะครับ ผมเจอมาแล้วมาตูเข้าใจเวียดฟอร์มยังไม่เปรี้ยงกับลิเวอร์พูล ให้เวลาเค้นฟอร์ม โลธามาติอุสนะครับตำนานระดับโลกของเยอรมันระบุชี้ชัดเข้าใจดีถึงฟลอเรนเวียต ฟอร์มยังไม่แจ่มกับลิเวอร์พูลพร้อมเผยตนก็เคยเจอแบบนี้สมัยค้าแข่งกับอินเตอร์มิลาน ให้เวลาเค้นฟอร์ม โลธามาติอุสนะครับสุดยอดตำนานลูกหนังเมืองเบียร์ เปิดเผยว่าตนเข้าใจและมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ฟลอเรนเวียตสตาร์ตัวรุกทีมชาติเยอรมนียังคงไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งกับลิเวอร์พูลต้นสังกัดใหม่ได้ เวียตย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 117.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 4,465 ล้านบาทแต่ยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยจากการลงเล่น3เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามมาตูอุสเชื่อว่าฟอร์มการเล่นของดาวเตะในวัย 22 ปีจะค่อยๆดีขึ้นเองตามลำดับ มันเป็นเรื่องปกติสำหรับการย้ายทีมครั้งใหญ่ไปเล่นในลีกต่างแดนแต่เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆคนคนหนึ่งเลย และเขาจะค่อยๆปรับตัวเข้ากับเกมพรีเมียร์ลีกได้ตามเวลารวมถึงสามารถรับมือกับแรงกดดันที่มากขึ้นได้ ผมเองก็เคยรู้สึกในแบบเดียวกันตอนย้ายไปอินเตอร์มิลานใหม่ๆส่วนเอนเรียส เบรเม่ที่ย้ายทีมก็ค่อนข้างเงียบกว่ากลับสามารถโชว์ฟอร์มได้แจ่มกับอินเตอร์ในทันทีแต่สำหรับผมต้องใช้เวลาในการปรับตัวทั้งเพราะกระแสสื่อและค่าตัวที่สูงกว่าโลธามาทิวนะครับในวัย 64 ปีซึ่งสมัยเป็นนักเตะเคยออกไปค้าแข้งที่อิตาลีกับอินเตอร์มิลานในช่วงระหว่างปี 1988 ถึงปี 1992 กล่าว ตูเกิลยันมาร์เกฮีจิตใจแข็งแกร่งแม้ชอกช้ำชวดย้ายซบลิเวอร์พูล สปิริตแรงกล้าโทมัส ตูเกิลนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษมั่นใจมาร์เกฮีกองหลังจอมแกร่งไม่ได้รับผลกระทบจากโอกาสการพลาดย้ายไปเล่นกับหงส์แดง ในวัน deadline ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับ ช่วงเวลานั้นก็มีรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับว่าเกฮีเตรียมย้ายไปอยู่ในถิ่นแอนเวอร์โดยทั้งสองสโมสรตกลงเงื่อนไขต่างๆและค่าตัวนักเตะอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์ราว 1,540 ล้านบาทแต่ดีลดังกล่าวล้มเหลวไม่เป็นท่าหลังคริสตัลพาเลซปฏิเสธการย้ายทีมในช่วงนาทีสุดท้าย ตูเกิลซึ่งเตรียมนำทัพอังกฤษปะทะอันดอร่าในศึกฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่มเคในวันเสาร์ที่ 6 กันยายนนี้เปิดใจว่าเราได้พูดคุยกันกับเขาและเขาดูดีมากเขาทำผลงานได้น่าประทับใจในสนามตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในด้านกีฬาและด้านฟอร์มการเล่น ก็เป็นแรงกระตุ้นสำคัญในความสำเร็จของคริสตัลพาเลซเขาเป็นกัปตันทีมและเป็นผู้นำเขาเล่นได้ดังน่าประทับใจมากในช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาและช่วงต้นซีซั่นนี้เขายังรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อเนื่องในแคมป์ทีมชาติซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากเขารับมือกับทุกอย่างด้วยความเคารพความสุภาพและนั่นทัศนคติที่ยอดเยี่ยม กุนซือชาวเยอรมันระบุทิ้งท้าย ดิวล่มช็อกโลกมาร์เกฮีโพสต์ครั้งแรกแล้วนะฮะสยบดราม่าหลังฝันค้างซบหงแดง เผยรอยยิ้มแฝงนัยยะ ท่ามกลางอนาคตที่ยังไร้คำตอบหลังดีลประวัติศาสตร์มูลค่า35ล้านปอนด์สู่แอนฟิลด์นั้นพังคืนลงในชั่วโมงสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะ สยบทุกกระแสข่าว มาร์เกฮีปากหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซเคลื่อนไหวบนโซเชียลมีเดียเป็นครั้งแรกเผยภาพรอยยิ้มสดใสขณะที่เขาแคมป์เก็บตัวทีมชาติสวนทางกับกระแสดราม่าสุดช็อกเมื่อดีลการย้ายตัวของเขานั้นไปสู่สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องล่มสลายลงอย่างไม่เป็นท่าในวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นเมื่อลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงมูลค่ากว่า35ล้านปอนด์กับคริสตัลพาเลซเพื่อคว้าตัวกองหลังในวัย25ปีรายนี้มาเสริมทัพ แต่แล้วฝันของเหล่า The Kop ก็ต้องสลายไปเมื่อตรวจร่างกายของเกฮีถูกระงับลงกลางคัน พร้อมข่าวร้ายว่าดีลได้พังลงในชั่วโมงสุดท้ายเนื่องจากต้นสังกัดดีอีเกิลไม่สามารถหาตัวแทนได้ทันเวลา ตามความผิดหวังเกฮีเลือกที่จะเดินหน้าต่อโดยมุ่งหน้าสู่แคมป์เก็บตัวสิงโตคำรามอังกฤษ เพื่อเตรียมตัวทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเขาส่งสัญญาณแรกผ่านอินสตาแกรมด้วยภาพรอยยิ้มกว้างขณะที่เดินทางสู่ศูนย์ฝึกซ้อม St. George Park ตามมาด้วยสตอรี่ภาพคู่กับเพื่อนร่วมทีมอย่างเอบลิซี่เอเซ่จาแดนแฮนเดอร์สันและจอห์นสโตนราวกับต้องการประกาศให้โลกได้รู้ว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับภารกิจต่อไป อนาคตบนเส้นด้ายและมุมมองจากปู่รอย แม้จะกลับมามีสมาธิกับเกมทีมชาตินะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าอนาคตของเกฮีในถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่โดยสัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงในฤดูร้อนหน้าและเขาสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ในทันทีในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ทางด้านปู่รอยนะครับรอยฮอดสันอดีตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลและมาร์คเกฮีได้ให้ทัศนะถึงสถานการณ์สุดโอลหม่านนี้ว่าเมื่อเขาถูกทำให้เชื่อว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นผมเดาว่าเขาคงคิดว่าตัวเองกำลังจะไปแล้ว ในสถานการณ์นี้เขาคือฝ่ายที่ต้องผิดหวังแน่นอนว่าพาเลซคือฝ่ายที่ได้รับประโยชน์เพราะการได้เก็บนักเตะกัปตันทีมและผู้นำทีมที่มีคุณภาพขนาดนี้ไว้ย่อมเป็นข้อได้เปรียบแต่คำถามสำคัญคือเขาจะรับมือกับความผิดหวังที่รุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายนั้นได้อย่างไรบอกตามตรงผมคิดว่าเรื่องนี้ควรที่จะจัดการให้เรียบร้อยได้เร็วกว่านี้มากบทสรุปของมากับครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแฟนบอลยังต้องติดตามและจับตาดูกันต่อไปอย่างไม่กระพริบตา ว่าเส้นทางลูกหนังของมาร์คเกฮีจะลงเอยที่สโมสรใดนะฮะ มันก็ต้องลิเวอร์พูลตัวมาจนป่านนี้แหล้วเนาะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 6 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ